หน่วยใหญ่สิหวานบ่ ในขณะที่ถ้ารถมาขนเอาองุ่นครับ ก็ สิพาไปเบิ่ง องุ่นไข่ปลาครับ องุ่นไข่ปลาก็คือองุ่นที่มัน บ่สมบูรณ์ครับ บ่หน่วยใหญ่คือ ซุมนี้ครับ ไปครับทาง พาไปเบิ่งกับ ชิมเบิ่งครับว่า องุ่นไข่ปลามันสิหวานบ่ไปครับ ครับพวงใหญ่บ่ครับ หายากอยู่เด้อครับ พอบ่ได้ เจอแล้วครับ พวงองุ่นไข่ปลาครับ นี่แหละครับ เจอแล้วครับ เด็ดมา ครับ นี่นะครับหน่วยสีน้อยๆอย่างสีละครับ พวงงามอยู่ครับ บ้านเฮากะได้ขายอยู่ครับ ถ้าเป็นบ้านเฮา ลองชิมมึง ชิมมึงครับ ชิมองุ่นไข่ปลา หวานครับ ตามหา องุ่นพวง ไข่ปลาครับ หน่อยๆครับหน่อยๆหวานๆครับ พอแล้วครับ อยู่นี่เขาบ่เอาครับ ถ้าบ้านเฮานี่ ได้ขายครับ ไปครับ ตามหาอีกครับ โอ้ยพวงนะครับ นี่นะครับ แต่พวงหน่อยครับ ครับ บ่รู้คือกันครับ ว่าเป็นหยังมันคือหวานกว่า พวง ที่หน่วยใหญ่ครับ แถวนี้ก็ตัดไปแล้วครับ เจอแล้วครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ คือมัน องุ่นบ่สมบูรณ์นะครับ เป็นองุ่น มันเป็นของ องุ่นพันธุ์ใหญ่นะครับแต่ว่า มันบ่ค่อยสมบูรณ์หน่วยมันบ่ค่อยสมบูรณ์ครับมันก็เลยเป็นแบบ ไข่ปลาจังซี่แหละครับ แต่ก็ รสชาติหวานครับ พวงนี้สิหวานบ่ เหมือนกันครับ อยากหูหวานหวานเราต้องชิมครับ หวานครับ เอาง่ายๆหวานทุกพวงครับ องุ่นไข่ปลาครับ นี่แหละครับ ตามล่า หาองุ่นไข่ปลาครับ พวงองุ่นไข่ปลา ครับ หวานทุกพวงครับ องุ่นหน่อย กินไรก็บ่ดีครับ ท้องเสีย แต่ช่วงนี้เขา เก็บ องุ่นแล้วครับก็เลยบ่ได้ฉีดยา กินได้ครับ นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ว่า จะได้เห็นอย่างครับบ๊ายบายครับ กินต่อไปครับ <laughs> สวัสดีครับ ครับรถมาแล้วครับ คน อากาศลงครับ